วันนี้ทางเราจะพามาทำความรู้จักกับอสุรกายจากเกาหลีใต้ ที่เกิดจากการทิ้งสารเคมีลงแม่น้ำ เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ คอมิก และอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น หรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Gwoemul หรือกัวมู ออกเสียงยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เรียนภาษาเกาหลีมา ก่อนจะรู้จักกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ เรามาทำความรู้จักกับภาพยนตร์ของมันกันครับ The Host เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญสัตว์ประหลาดยักษ์จากทางเกาหลีใต้ที่ออกฉายในปี 2006 กำกับโดยบงจุนโฮ นอกจากจะมีสัตว์ประหลาดแล้ว ภายในภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีดราม่าและการเสียดสีทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 3 ที่กำกับโดยบงจุนโฮ หลังจากได้รับเสียงตอบรับเชิงบวกจากภาพยนตร์เรื่องแรกของผู้กำกับอย่าง Barking Dogs Never Bite ประกอบกับคำชมเชย และความสำเร็จด้านรายได้ของผลงานก่อนหน้านี้ของเขาอย่าง Memories of Murder ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงมีงบประมาณการผลิตที่สูงถึง 10,000 ล้านวอน ในการถ่ายทำบางส่วนเกิดขึ้นในท่อระบายน้ำจริงใกล้กับแม่น้ำฮัน แทนที่จะเกิดขึ้นในกองถ่าย ดาราและทีมงานจึงได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ระหว่างการถ่ายทำทีมงานต้องรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ และอุณหภูมิโดยรอบ ซึ่งรวมถึงน้ำเสียที่แข็งตัวในอุณหภูมิที่เย็นจัด จนต้องแยกและละลายมันออกมา และยิ่งในช่วงที่มีอากาศร้อนจะมีลมแรง น้ำจะระเหยและตะกอนจะกลายเป็นฝุ่น ซึ่งปลิวไปตามลมจนเข้าหน้าทีมงาน และนี่ก็คืออุปสรรคส่วนมากที่เกิดขึ้นในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ ในด้าน Special Effect สัตว์ประหลาดตัวนี้ได้รับการออกแบบโดยชินเวเชน แบบจำลองถูกทำขึ้นโดย Weta Workshop และส่วน Animatronic ทำโดย Creature Workshop ของ John Cox ส่วน CGI ของภาพยนตร์เรื่องนี้ทำโดย The Openings ตามที่ผู้กำกับกล่าว แรงบันดาลใจมาจากบทความในท้องถิ่นเกี่ยวกับปลาที่ผิดรูป ซึ่งมีกระดูกสันหลังเป็นรูปตัว S ที่ถูกจับได้ในแม่น้ำฮัน ดังนั้นผู้กำกับจึงต้องการให้มันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์เหมือนปลาจริงๆ มากกว่าจะมีการออกแบบที่เหนือจินตนาการ ในฉากเปิดของภาพยนตร์ ชาวประมงสองคนน่าจะพบกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ในขณะที่มันยังเล็กพอที่จะใส่ไว้ในแก้วใบหนึ่งได้ ซึ่งชวนให้นึกถึงต้นกำเนิดที่เรียบง่ายของมัน นอกจากนี้ตัวของมันนั้นยังมีขาส่วนหน้าที่คล้ายกับขาของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอีกสำหรับสัตว์ประหลาดในภาพยนตร์แนวนี้ ตัวของมันนั้นจะค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับตัวอื่น มีขนาดเท่ากับรถบรรทุกเท่านั้น พอมาคิดดูแล้ว บางเรื่องสัตว์ประหลาดกว่าจะปรากฏตัวออกมา ก็ใช้เวลานาน แต่สำหรับเรื่องนี้กลับใช้เวลาไปเพียง 11 นาทีกว่าๆ เราก็ได้เห็นตัวของมันเต็มๆ เรามารู้จักกับชื่อของมันกันครับ Gwoemul มีความหมายว่า monster ตัวของมันนั้นยังเป็นตัวร้ายหลักของภาพยนตร์อีกด้วย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์คล้ายกับปลาที่เกิดขึ้นมาจากฟอร์มาลีนดีไฮด์ที่ถูกเททิ้งลงแม่น้ำ เนื่องด้วยการที่มันนั้นกลายพันธุ์ มันจึงกลายเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกขนาดใหญ่ ที่กลายพันธุ์มาจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่ทราบแน่ชัด หลังจากการโจมตีผู้คนทางหน่วยงานก็ได้มีการประกาศว่ามันเป็นพาหะของไวรัสที่ติดต่อได้ง่าย แถมยังเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่อีกด้วย แม้ว่าภายหลังจะพบว่าคำกล่าวอ้างนี้ถูกแต่งขึ้นเพื่อปกปิดต้นกำเนิดของตัวมัน เรามาดูในส่วนต่อมากันครับ จากที่สังเกตเห็นตัวของมันหายใจเอาออกซิเจนผ่านเหงือกที่อยู่ด้านหลังปาก สามารถเคลื่อนไหวบนบกได้ แต่ถึงอย่างนั้นตัวของมันนั้นน่าจะเคลื่อนไหวขนาดอยู่ในน้ำได้ดีกว่า เพราะมันสามารถว่ายน้ำได้ค่อนข้างเร็ว แม้ว่าจะมีเหยื่อติดตัวของมันมาด้วยก็ตาม ในขณะที่อยู่บนบกมันมักจะสะดุดล้มขณะวิ่ง นอกจากนี้ตัวของมันสามารถปีนป่ายและเคลื่อนไหวไปมาเหนือพื้นดินได้ดี ด้วยหางของมัน โดยที่หางของมันเนี่ยดูสารพัดประโยชน์มาก นอกจากนี้ตัวของมันนั้นใช้เวลาในการกลายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี ก็สามารถตัวโตได้ขนาดนี้ ตัวของมันนั้นมักจะชอบจับมนุษย์เอาไว้ในปาก ก่อนที่ภายหลังจะคายร่างออกมาในสถานที่ที่เหมือนกับรังของมัน เพื่อที่จะสามารถกินเหยื่อเหล่านี้ได้ในภายหลัง ในภาพยนตร์จะเห็นที่อยู่ของมันนั้นเป็นหลุมท่อระบายน้ำที่มีความลึกมาก โดยจะมีแค่ตัวของมันเท่านั้นที่จะสามารถปีนออกมาได้ นอกจากนี้ตัวของมันยังมีนิสัยชอบใช้ลิ้นเลียร่างที่มันคายออกมา การกระทำแบบนี้ก็คือการตรวจสอบชีพจรของเหยื่อ เมื่อรู้ว่าเหยื่อมีชีวิตอยู่ ตัวของมันจะทำการฆ่าทันที และเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันกินเหยื่อจนหมด มันจะทำการสำรอกเอากระดูกหรือของแข็งต่างๆ ที่ไม่สามารถย่อยออกมาได้ สิ่งนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าตัวของมันนั้นไม่สามารถย่อยสลายอะไรได้เลย นอกจากของที่ไม่แข็งจนเกินไป เกือบลืม เลือดของมันยังเป็นสีดำอีกด้วยนะ เรามาดูในส่วนของรูปร่างของมันกันครับ Gwoemul มีรูปร่างคล้ายลูกอ๊อดสีเทา มีขากรรไกรที่สามารถแบ่งส่วนได้ โดยจะเปิดออกได้ด้วยขากรรไกรล่างที่ล้อมรอบด้วยฟันร่วมกับเหงือก มีตาอยู่สองข้างที่เป็นสีขาว ลิ้นมีความยาวมากจนเหมือนกับแส้ที่ถูกซ่อนไว้ในปาก และเท้าที่มีแขนสั้นสองข้างอยู่ด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีส่วนอื่นที่คล้ายกับครีบสี่ส่วน ซึ่งอยู่ตรงตำแหน่งที่ควรเป็นขาหลัง แม้ว่าจะไม่จำเป็นก็ตาม เนื่องจากสามารถใช้ขาหน้าเพื่อทรงตัวได้ ลักษณะเด่นของ Gwoemul คือปลาที่ติดอยู่ด้านหลังเพื่อแสดงด้านที่กลายพันธุ์ของมัน ในช่วงไคลแม็กซ์ปลาตัวหนึ่งจะหลุดออกมาจากร่างที่เกิดจากสารเคมี Agent Yellow เมื่อพิจารณาจากปลาที่ติดอยู่บนหลังของมันแล้วดูเหมือนว่ามันจะมีชะตากรรมกลายพันธุ์เป็นแบบเดียวกับ Gwoemul และเกาะติดกับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าและรอดชีวิตโดยได้รับสารอาหารจากร่างกายดังกล่าวหรือค่อยๆกัดกินสิ่งมีชีวิตที่มันอาศัยอยู่คล้ายกับพาหะ ในด้านพฤติกรรมตัวของมันนั้นเป็นสัตว์ที่อันตรายมากมีพฤติกรรมที่ดุร้ายโดยมักจะล่าเหยื่อที่เป็นมนุษย์ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำตัวของมันจะจับเหยื่อเหล่านั้นกลับไปยังท่อระบายน้ำเพื่อกินแม้ว่า Gwoemul จะถูกมองว่าเป็นสัตว์นักล่าที่ไม่มีสติปัญญาแต่มันก็มีความฉลาดพอที่จะเอาชนะทุกสิ่งที่มันมองว่าเป็นเหยื่อได้โดยสิ่งหนึ่งสามารถยืนยันได้ว่าตัวของมันนั้นฉลาดก็คือการที่มันแกล้งทำเป็นสลบเพื่อที่มันจะได้ซุ่มโจมตีและกำจัดเหยื่อที่จับได้อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ก็ได้เกิดขึ้นมาจากเงื้อมมือของมนุษย์เองที่ได้กระทำต่อธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้การกระทำหลายๆอย่างของมันจึงดูทุกข์ทรมานและเครียดแค้นในตัวของมนุษย์แต่ถึงอย่างนั้นการกระทำทั้งหมดนั้นจริงๆแล้วไม่ได้มาจากความแค้นแต่มาจากสัญชาตญาณดังนั้นมันจึงไม่สามารถรู้สึกถึงอารมณ์ต่อการกระทำใดๆของมันได้ ในส่วนต่อมาคือพฤติกรรมที่ดูแปลกประหลาดเมื่อใดก็ตามที่มันสัมผัสได้ถึงของเหลวที่อยู่รอบตัวอย่างเช่นฝนไม่ว่าของเหลวนั้นจะเป็นน้ำหรือไม่ก็ตามมันจะเงยหัวขึ้นและอมของเหลวนั้นไว้ในปากก่อนที่ภายหลังจะกลืนลงไปโดยไม่ตั้งใจจนนำไปสู่ความตายของตัวมันสาเหตุที่มันทำพฤติกรรมแบบนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับฟอร์มาลีนดีไฮด์ที่ถูกทิ้งซึ่งเป็นสาเหตุโดยตรงของการกลายพันธุ์ของมันแม้ว่าจะไม่ได้รับการยืนยันแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อตอนที่มันเป็นปลาหรือลูกอ๊อดมันได้ดื่มสารเคมีที่ถูกทิ้งเอาไว้และเมื่อตระหนักถึงผลกระทบมันก็ติดของเหล่านั้นและเสียสมาธิให้กับสิ่งอื่น ขอเสริมนะครับฟอร์มาลีนดีไฮด์เป็นสารเคมีกลิ่นฉุนรุนแรงไม่มีสีและติดไฟได้ง่ายมักใช้เป็นส่วนประกอบในวัสดุก่อสร้างผลิตเครื่องใช้ในครัวเรือนไม้อัดกาวและวัตถุที่ใช้ทำเป็นฉนวนหรือใช้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อรวมถึงรักษาสภาพศพของมนุษย์อีกด้วยในด้านการรักษาถูกใช้เป็นยาต้านไวรัสเฉพาะที่ใช้รักษาหูดที่ฝ่ามือและฝ่าเท้านอกจากนี้อาจจะใช้ควบคุมกลิ่นไม่พึงประสงค์และระงับเหงื่อที่ออกมามากกว่าปกติบริเวณเท้าหรืออาจใช้ในการรักษาโรคอื่นๆในขณะที่ Gwoemul มีขากรรไกรเป็นป้องและมีขากรรไกรอื่นๆอีกหลายอันที่มีฟันแหลมคมแต่กลับเป็นว่ามันนั้นใช้วิธีการกินแบบทั้งตัวในคราวเดียวในการโจมตีครั้งแรกใกล้กับแม่น้ำฮันมันได้จับผู้หญิงคนหนึ่งด้วยอวัยวะที่ผิดรูปและลากเธอไปพร้อมกับคนอื่นๆลงไปในแม่น้ำเพื่อกินในภายหลัง ในเวลาต่อมามันได้ปรากฏตัวอยู่เหนือท่อระบายน้ำของมันและอาเจียนเอากระดูกจำนวนมากลงไปในนั้นซึ่งทำให้มันสามารถอยู่ได้นานโดยไม่ต้องกินอาหารโดยถือว่าชีววิทยาของมันนั้นทำงานเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลาน ในด้านความสามารถเนื่องจากมีสารฟอร์มาลีนดีไฮด์ผสมอยู่ในร่างกายของมันทำให้ Gwoemul มีความสามารถหลายอย่างเพื่อเสริมให้มันกลายเป็นนักล่าชั้นยอด ในด้านกายภาพ แม้ว่าจะเป็นลูกผสมระหว่างปลากับสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งโดยปกติแล้วไม่สามารถออกแรงกับวัตถุที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ แต่ตัวของมันนั้นกลับไม่มีปัญหาในการผลักสิ่งใดก็ตามที่ขวางทาง ไม่ว่าจะเป็นคน รถยนต์ หรือแม้กระทั่งรถพ่วงเคลื่อนที่ Resilient ผิวหนังที่หนาของมันสามารถทนต่อกระสุนปืนได้หลายนัด รวมถึงการฟันและอื่นๆ Immunity สารเคมี Agent Yellow ที่ใช้ในภาพยนตร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่า Gwoemul โดยเฉพาะ แต่ก็ไร้ผล จากผลข้างเคียงของพิษ คนที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางที่สุดจะอาเจียนเป็นเลือด บางคนหมดสติ ในขณะที่สิ่งมีชีวิตนั้นถูกทำให้มึนงงชั่วคราว ความคล่องตัว แม้จะมีรูปร่างใหญ่โต แต่ Gwoemul กลับวิ่งได้เร็วมาก ถึงแม้จะมีเพียงสองขาที่คอยรับน้ำหนักตัว อย่างไรก็ตามมันมักจะสะดุดและล้มอยู่บ้างเป็นบางครั้ง Crashing Feet ประกอบไปด้วยเท้าของสัตว์เลื้อยคลานสองข้าง และมีนิ้วหัวแม่มือแบบพังผืดที่ติดเข้าด้วยกันจนถึงบริเวณทาซัส ช่วยให้จับและปีนกำแพงได้อย่างดีโดยไม่มีปัญหา ในส่วนของหางมันสามารถใช้ส่วนนี้เป็นแขนขาพิเศษให้กับมันได้ ซึ่งช่วยให้มันสามารถปีนใต้สะพานได้อย่างคล่องแคล่ว หรือคว้าสิ่งของต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ในด้านสติปัญญา ตัวของมันมักจะหลอกล่อเหยื่อด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแกล้งหลับ แกล้งตาย จนทำให้ตัวของมันนั้นได้เปรียบในการลดความระมัดระวังของเหยื่อเสมอ แม้ว่าตัวภาพยนตร์จะประสบความสำเร็จทั้งในด้านคำวิจารณ์และรายได้ รวมถึง Gwoemul เองก็ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ ถึงความแปลกใหม่และขนาดที่เล็กเมื่อเทียบกับสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวอื่นๆ โดยรวมแล้วมันนั้นเป็นสัตว์ที่เกิดจากมลพิษต่างๆ ในแม่น้ำฮันและเกิดขึ้นจากความมักง่ายของมนุษย์ ที่ไม่ใส่ใจในธรรมชาติ หรือแม้แต่สัตว์ในแม่น้ำจนทำให้เกิดเป็นอสุรกายตัวดังกล่าวขึ้นมา เรามาดูเรื่องน่ารู้ของมันกันครับ 1. เรื่องราวต้นกำเนิดของ Gwoemul ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปี 2000 ซึ่งได้มีเจ้าหน้าที่จัดงานศพชาวเกาหลี ที่ทำงานให้กับทางกองทัพสหรัฐ ถูกบังคับให้ทิ้งสารฟอร์มาลีนดีไฮด์จำนวนมากลงในท่อระบายน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำฮัน เมื่อมีการตีพิมพ์บทความลงในท้องถิ่นเกี่ยวกับปลาที่มีรูปร่างผิดปกติ ซึ่งมีกระดูกสันหลังเป็นรูปตัว S ที่จับได้จากแม่น้ำฮัน บงจุนโฮ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง The Host ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสัตว์ประหลาดในภาพยนตร์หลังจากเกิดข้อโต้แย้งดังกล่าว 2. Weta Workshop บริษัทด้านเอฟเฟกต์พิเศษ และอุปกรณ์ประกอบฉากสัญชาตินิวซีแลนด์ ผู้สร้างโมเดลของ Gwoemul เรียกสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่า สตีฟ บุชเซมี 3. Concept art ในช่วงแรกของ Gwoemul แสดงให้เห็นว่ามันควรจะมีฝูงปลาทั้งฝูงติดอยู่ที่หลังไม่ใช่ 3 ตัวเหมือนในภาพยนตร์จริงๆ 4. เนื่องด้วยความนิยมของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้มีการสร้างรูปปั้นของ Gwoemul ออกมาด้วย 5. มีเหยื่อของมันบนหน้าจอเพียง2รายเท่านั้นที่ถูกฆ่าโดยไม่ถูกกินคือโดนัลด์ซึ่งเสียแขนข้างหนึ่งในระหว่างที่ Gwoemul ออกอาละวาดในช่วงต้นและต่อมาก็เสียเลือดจนเสียชีวิตในโรงพยาบาลและฮีบงที่ถูกมันชนและโดนหางของมันจับเอาไปกระแทกกับทางเท้าโดยที่ตัวของมันนั้นก็ไม่ได้กินเหยื่อทั้งสองรายแต่ทิ้งศพเอาไว้อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวของมันนั้นพบว่ามีภัยอันตรายอยู่ใกล้ตัวมันจึงได้ทิ้งศพเอาไว้และหนีลงไปในน้ำ 6. แม้ว่าจะยังมีการถกเถียงกันว่า Gwoemul กลายพันธุ์มาจากสัตว์ชนิดใดแต่ก็มีการคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมากกว่าปลาเนื่องจากสัตว์ชนิดนี้สามารถเดินและหายใจบนบกได้ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นส่วนผสมของสัตว์ทั้งสองชนิด 7. Gwoemul อาจถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการจัดการกับสารเคมีอย่างไม่ถูกต้องและผลกระทบที่มีต่อธรรมชาติเช่นเดียวกันกับก็อดซิลล่าที่เป็นสัญลักษณ์ของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ 8. ตัวภาพยนตร์เคยมีการพัฒนาภาคต่อที่จะออกฉายในปี 2012 แต่ได้รับการยืนยันว่าถูกยกเลิกไปในปี 2019 9. ภาพยนตร์รีเมคเรื่อง The Host ของ Universal Pictures แม้ว่าจะมีกำหนดฉายในปี 2011 แต่ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา 10. Gwoemul ก็สามารถถูกจัดการได้อย่างง่ายด้วยกระสุนธรรมดาที่มีขนาดลำกล้องสูงจึงไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธเคมีกับมันเหตุผลที่รัฐบาลไม่สามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้เพราะว่าธีมของภาพยนตร์เรื่องนี้คือการแสดงให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพและการทุจริตของรัฐบาล ถึงอย่างนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้มีการบอกถึงจุดกำเนิดของมันที่มาจากฟอร์มาลินดีไฮด์แต่พอเห็นฉากแรกก็เหมือนกับเป็นการบอกอีกว่าไม่ใช่เพียงแค่สารเคมีมันยังมีขยะที่ตัวละครนั้นปาลงไปในแม่น้ำเพื่อเช็คว่ามันคือตัวอะไรสิ่งนี้ผมมองว่ามันเป็นการแอบจิกกัดเล็กน้อยถึงกลุ่มคนที่สะเพร่าชอบทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือการฆ่าตัวตายต่างๆตามแม่น้ำจะว่าไปภายในเรื่องการจัดการกับภาครัฐนี้ห่วยแตกมากไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง โดยส่วนตัวผมจะชอบประเด็นทางการเมืองแบบนี้มากคุ้นๆเหมือนกับประเทศไหนสักที่เลยที่เราอยู่หรือเปล่าวะ และนี่ก็คือ Gwoemul จาก The Host ก่อนจากกันไปในวันนี้ช่วยบอกเราหน่อยครับว่าชอบอะไรในตัวของ Gwoemul กันบ้างหรือคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่ช่องเราจะมานำเสนอขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบขอบคุณครับ